ไอ้เบิร์ดขับรถอยู่
ไอ้เบิร์ดไปไหน
กูหาหนึ่งไม่เจอ
<laughs>
อะไรของเบิร์ดเนี่ย
สามหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เบิร์ดลองเล่น 2-6ดิลองเล่น2-6ให้ชนะมันอาจจะพาไป3-1
ไปไม่ได้ทันที ไม่แต่ถ้าเราเล่นไม่เป็นนะเว้ยเราอย่างนี้เลยเหรอมาถึง 26เลยเหรอ
ปวดหัวเลยไอ้เหี้ยอุ้ย
ไม่ยากไม่ยาก
ไอ้แบบนี้นี่หว่า
มันทำอะไรบ้างนะมันได้ไงบ้างนะมันได้ไงบ้างนะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วบอส
ไม่ ยาก
มัน how to play วะ
เบอร์เกอร์ทำเบอร์เกอร์ไม่ยากไม่ยาก
how
ไม่ยากไม่ยาก
เราอยู่ไหนเราจะตัวไหนเราตัวไหน ตัวนี้เหรอ
โยนเนื้อมาโยนเนื้อมา
เนื้อไหนเนื้อไหน
เดี๋ยว
เออไอ้ที่เบิร์ด
เบิร์ดอะไรเนี่ยไปไหนไปไหนสับสับสับ
สับสับ เบิร์ดเอาชีสมา
เออ ต่อนี่ต่อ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 
วางที่จานวางเอ้ยวางบนกระทะเอาไปย่างเห็นกระทะไหม
เราต่อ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 
<laughs>
<chuckles> เอ้าชิบหาย
ต่อ
วางจานไว้วางจานไว้ นี่มันสุกแล้วเอามาวางตรงนี้มันก็จะเป็นเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เนื้อแฮมชีส
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไม่นะใส่ผิด เบิร์ด
เอาเนื้อมาเนื้อมาเนื้อมาเนื้ออยู่ไหนเนื้อ
อย่างนี้ มันต้องย่างไหมมันต้องย่างไหมนี่ต้องย่างไหม
นี่แหละ
เนื้อเนื้อ
เบิร์ดรอแป๊บนึงเบิร์ดรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับเชฟเฮ้ยอย่าใส่ชีสสิเฟ้ยเขาไม่สั่ง
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
เฮ้ย มึงเอาขนมปังมาวางบนจานนี้
มันต้องดูด้วยเหรออ๋อมันต้องดูด้วยเหรอ
แป๊บนึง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 
เอาขนมปังมาวางจานเร็วไอ้เหี้ยมึง เดี๋ยว โอ้พังพังไอ้เหี้ย
อ๋อเนี่ย
เนี่ยเอาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
อะไรนี่เหรอนี่หรือเปล่านี่เสร็จแล้วเปล่า
ล้างจานดิเหี้ยล้างจาน
เฮ้ย ล้างจานได้เหรอล้างจานได้เหรอล้างไหนล้างไหน
เอาล้างไม่ได้
มานี่สิเฟ้ยเอามานี่
<chuckles>
อะไรไง
เสร็จแล้วเนี่ย
มันทำไง
จานอยู่ไหนจาน
ล้างจานก่อน
จานนี่จานนี่อย่างนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้นี่นี่นี่
เอาเนื้อไปทอดเร็วสับเอาเนื้อสับไปทอดกันอันนี้เขาไม่ได้สั่งเฟ้ย
เอามีชีสด้วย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 
จอนี่ไงจานที่สาม เอาเนื้อมาใส่กระทะ
เอา
เนื้อใส่กระทะหน่อย
เดี๋ยวกระทะอยู่นี่
เอามันถือเตาเออไหนใช้ต่อไงต่อ เราไปไม่ได้
มึงดูขวาบนสิว่าเขาสั่งอะไร
อ่ะ
โอเคเพื่อนหนังสั่งแล้ววะ
ไปซ้ายบน นี่มันสั่งเนื้อกับเบอร์เกอร์เนี่ยเอาไปเสิร์ฟอันเนี้ย
อันนี้นี่
มันไม่ได้ combo ทานก่อน
วาง
เอามาไหมเอาไหมผมไหมผมไหมผม
เฮ้ยเนื้อไหม้เนื้อไหม้เนื้อไหม้
ไหมผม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 
<chuckles> ไม่เป็นงานเลยวันนี้เป็นงานเลย
จะได้เหรอ
ต้องการคนเพิ่มว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวใส่ชีสไปหนึ่ง โอ้ยเอ้ยมันตกที่ตก
เฮ้ยใครโยนชีสวะน่ะ
ที่ตก เออไม่
เข้าเลยละกัน
โอ้เติมเติมเติม
เข้าเลยละกัน
มา
ชิดตกชิดตกชิดตกไปหนึ่งนะหนึ่งนะ เฮ้ยเดี๋ยวชิดไหมเดี๋ยวชิดไหมเดี๋ยวชิดไหม เฮ้ยเดี๋ยวเนื้อไหม
ชีส
ไม่
เนื้อไหม
ชีสมันไม่
เหี้ยอะไร
เนื้อไหมเนื้อไหม
ชีสมันไม่ต้องย่างไอ้สัส
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวไทยนี่มานี่จานมาวาง
อะไรวะเนี่ย
จานมาก่อนจานมาก่อน เออมันเบอร์เกอร์มันเอาแป้งไปเอาแป้งมาแล้วแป้งมาแล้วเออ
ขนมปังมาเร็วขนมปัง
เบอร์เกอร์แฮมชีสเออเสิร์ฟเสิร์ฟ
นี่เอาไปไปไป เออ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 
เบอร์เกอร์เนื้อแฮมชีสเอาเนื้อกับขนมปังมาวางสิเฟ้ยเนื้อน่ะสับบ้างเฮ้ย
เออเออเออ เออเออ
โอ้ย
<chuckles> มึงก็หั่นเนื้อสิ
ถอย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 
เฮ้ยคอมโบสับสองคนได้
combo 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 กำลังย่างเนื้อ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 อยู่เนื้ออยู่
สับสองคน
โอ้ยตก
ต้องเกมค้าง
ตกเหรอ เอาตก
อย่าบอสตกทีเดียวค้างเลยเว้ย
ค้างเลย หนึ่งกระตุกเลยอะอ๋อนี่
เอาเนื้อเอ้ยอย่าเพิ่งเสิร์ฟ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา
ไอ้ควายมันจะไม่มีเนื้อไอ้ เสิร์ฟเหี้ยอะไรเสิร์ฟเบอร์เกอร์ชีสเหรอไอ้สัส
เอาชีสมาเสิร์ฟเอาชีสมาใส่ก่อน
โอ้ยรู้เลย
เนื้อไหม้หมดแล้วเนี่ย
รู้เลย เอาไว้เบิร์ดนี่อันนี้
เออจานจานจานไหนจานไหน เชฟจานเชฟจานจานจาน
จบจบไอ้เหี้ย
เสิร์ฟอันนี้เสิร์ฟเลยเบิร์ดกูข้ามไปไม่ได้เอาอันนี้เสิร์ฟกันเบิร์ด
เชฟจาน เอาสามเนื้อสามเนื้อสามเนื้อ
ไม่ใช่เพื่อนนั่นกระทะ
ตอนเนี้ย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 
<chuckles>
เออ เออ เอาเอา
อืม
เอาเอา
นาทีเดียวโอ้ยโยนที่ไปทางไหนมึงเนี่ย
เอาเนี่ย
มึงเนี่ย โอ้ย
เอาจาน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 
หน้าที่กูคือช่วยงาน
ต้องวาง เอาที
ไม่ไหวแล้วไอ้สัสเอาไอ้เหี้ยนี่
โอ้ยไปสับไปสับไปสับ
เนื้อไหม้หมดแล้วเนื้อไหม้หมดแล้วไอ้นี่มึงโดนใส่กูทำไม
ไปสับ ไปสับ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 เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนื้อไหมเนื้อไหม เอาอันนี้เสิร์ฟก่อนดิเบิร์ดเบิร์ดอันนี้เสิร์ฟก่อน
ใส่กระทะสิเอามันไหม้อยู่เนี่ยมันก็ใส่สิ
เอ้ยมา เออตัว ชี้ชี้มานี่ชี้มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะชี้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 
เอาเนี่ย
ไม่
ให้มันรัดคิวอีกแล้วกูบอกว่าอย่ารัดคิวมันไม่ได้ทิป
ไปแล้วมาไปแล้วมา เอาใช่เหรอเขาได้คิวเขาได้คิว
รัดคิวไม่ได้ทิป
นี่ เอาแป้งเอาเบอร์เกอร์ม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 า
ขนมปังขนมปังอยู่นี่
วางดิวางเลยไอ้เบิร์ดไอ้บอสวางเลยเออเยิบเยิบเยิบยันแม่กู
เออวางมา เอา
เร็ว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 
เสิร์ฟเอง
เร็วเร็วเร็ว เอามามาสับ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 
อะ
สับ เอา
เอา โหได้ดาวยังเนี่ย
ได้สองดาวเลยนะเว้ย
I'm sorry don't leave me
ถือว่าดีสำหรับมือใหม่
จริงเหรอเฮ้ย
เออถือว่ามือใหม่ดีมือใหม่
เขินเลยเนี่ยดูยิ้มยิ้มแป้นเลยดูดิ
ไอ้ลุงเนี่ยนะ
ลุงหนวดยิ้มแป้นแหละ
มึงกด spacebar สิเฮ้ย
เอาเหรอตัวสิ
<laughs>
<chuckles> เดี๋ยว
อ้าวใครหลุดอ่ะ
ไม่มี
No one
เดี๋ยว31อยู่ไหน
อ้าวกูหลุดอ่ะ
อ้าวนั่นไง
31หาย
รอไหนด่านไหน
เออไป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 
นี่ไง11ยังไม่สักดาวเลยเฮีย
ลองดิลองดิเราดินั่นด้วย
อ่ะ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 แถมแถมแถม
ให้บอสจะไหนก็ได้อ่ะ
เออขอคอนเทนต์หน่อยนะ
ปิดเป็นบอล
ขอคอนเทนต์หน่อยนะ
อันนี้ด่านง่ายเกิน
ทำอะไรดิ หั่นปลาเสิร์ฟไอ้เหี้ย
How to make sashimi
หั่นกุ้งหั่นปลาเสิร์ฟเหรอ
เอากุ้งกับปลาเหรอ
ง่ายเกิน เฮ้ยไอ้บอสเอฟรออยู่
Ready go เอาตัวแดงเนี่ยเหรอนี่ เออตรงนี้ด้วยว่ะเออ ตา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  กุ้งกุ้งกุ้งปลาเดี๋ยวปลาปลาปลา ตับ
บังตรงมันเนี่ย
ชูรสปะเนี่ยชูรสปะเนี่ยไม่มีช้อนไม่มีจานชูรสปะเนี่ย
<chuckles>
จะลงเนี่ย
มันนี่มัน
ใครแย่งจานจากมือเนี่ย
หยิบจานอื่น
ปลาเสิร์ฟหน่อยเอาปลาเสิร์ฟเอาปลาเสิร์ฟ
หยิบจานดูจานเด็ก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 เออเร็ว
เสิร์ฟกุ้งเสิร์ฟกุ้งเสิร์ฟปลาเสิร์ฟปลา โคตรง่าย
ปลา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 เดี๋ยวจานใส่ให้จานใส่ให้
เอาสัก 100แต้มเอาสัก100แต้มเอาสัก100แต้ม
ตามมาตามมาตามมา
เร็วจานเออมาดิมาดิมาดิ
เออ
เออเออ
เออดูเดือด
ปลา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 
เลือดพานดูเดือด
แต่ว่าหน้าที่มึงเอาจานตั้งพอ
เฮ้ยดูถูกงั้นเลยเหรอ
ผมง่ายเกิน
เออ เฮ้ยอย่าเสิร์ฟอย่าเสิร์ฟมึงมั่วเห็นไหมมึงมั่วอยู่มึงทำอะไรเนี่ย
จานนะ จานจานฮัลโหลจานอยู่ไหน
อะไรเนี่ยโอเคมา
ดูเดือด
เฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งมันต้องต่อทิปไอ้บอส
กูจะยังไง
ไอ้บอส มันทำทิปเราเสีย บอกให้มันต้องเสิร์ฟทีละจาน
อะไรเนี่ยทิป
ดูดิ เฮ้ย ไอ้บอสดูซ้ายบนหน่อยเห็นไหมมันต้องทำเรียงกัน
โอเค โอเคโอเค มาเถอะไว้อันนี้เถอะไว้มา
มาเกมมา
เสิร์ฟกุ้งแล้วเสิร์ฟกุ้งแล้ว
เออทีนี้เสิร์ฟกุ้งเออเข้าใจไหม
เออ เฮ้ยเสือปลา
เหลือ
นะ
ปลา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 
800 อะไรอ่ะ
โอเคไทยโอเคไทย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
ฮัลโหลเกม
เออ
ฮัลโหลยัง
กุ้งสองอันเนี่ยดูสิ
จาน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 
ตกลงยังไง มึงจะเอาไงมึงจะเอาไง
เออมาดิ
เอาเดี๋ยวปลาตกปลาตก
เอา เอา
เอาปลาตกเอาจานตก
ปลาแดกปลาแดก เอาอะไรเนี่ยเอา เดี๋ยว จานเสิร์ฟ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 
ยกกุ้งให้กูทำไมฮัลโหล
เออเร็วๆมา
มึงก็เสิร์ฟดิ
กุ้งหมดเลยกุ้งสามจานกุ้งสามจาน
เร็วๆ เออสั่งเร็วๆ
ปลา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 
จาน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 อ๋อจานจานจานอ๋อ
จานปลา
โอ้โหพันกว่าเลยอะตอนนี้
อ๋ออ๋อ ปะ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 
ยังเดือดยังเดือด
มาปะมาปะมาปะมามา
ฮัลโหลแม็ก
เสิร์ฟกุ้งเออจบพอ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อ เอาเลยเนี่ย
1,500 เนี่ย
ฮัลโหลแม็กฮัลโหล ฮัลโหล
เอาเพิ่งปลดล็อกเองอ่ะ
แกง
ฮัลโหล
คนร้อยอาชีพเป็นว่ะ
เออ
เอาอยู่เอาอยู่
<chuckles>
<coughs> มียากกว่านี้เปล่าวะ
<laughs> ไป
เฮ้ยเกมหลุดว่ะ
อ้าว
ว่า